เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เอาได้ยังไงงานนี้นะผมอบอกได้เลยว่าเอริค คาห์ลรอสวีเดนชุดใหญ่หากไม่ได้ค่อยมาว่าหรือมาเล่นให้กับทางช้างศึกนะโดยก่อนฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง วันที่ สิบหก พฤศจิกายนพบจีนนางลาและก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนพบสิงคโปร์ โดยมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมชาติไทย ทำเอาแฟนบอลนั้นรอลุ้นกันทั่วหน้านะฮะ ล่าสุดนั้นต่อสายตรงทาบทามเอริค คาห์ลแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดน เพื่อจะมาช่วยทัพช้างศึกลุยสองรายการสำคัญทั้งฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง และก็เอเชียนคัพรอบสุดท้าย โดยเบื้องต้นนักเตะมีความสนใจแต่ว่าอยู่ในระหว่างศึกษาหรือว่าปรึกษากับครอบครัวอีกครั้ง แต่ทีมงานข่าวได้รับข่าวข้อมูลมาว่าเจ้าตัวนั้นยังรอโอกาสมีชื่อติดทีมชาติชุดสวีเดนชุดใหญ่อยู่นะ โดยเนื่องจากว่าเขาเองก็อยากจะตามรอยรุ่นพี่ชื่อดังอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักที่กลายเป็นตัวหลักของทีมชาติสวีเดนและสโมสรนิวคาสเซิลแต่ถ้าถึงวันหนึ่งที่เขารู้ว่าไม่สามารถจะลงเล่นให้กับทางทีมชาติสวีเดนได้เขาเองก็พร้อมจะมาเล่นให้กับทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยส่วนการทำบัตรประชาชนในการส่งชื่อก็ไม่ยากอีกด้วยนะ สำหรับทางเอริค คาห์ลปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี มีคุณแม่เป็นคนไทยและคุณพ่อเป็นคนสวีเดน โดยเป็นอดีตผลผลิตจากทีม เอ ไอ เค สโมสรชื่อดังแห่งลีกสูงสุดสวีเดน ก่อนจะย้ายมาค้าแข่งกับ อี จี เอฟ อาร์ฮุส ทีมในซูเปอร์ลีกเดนมาร์กตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ได้รับโอกาสนะฮะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังเคยเป็นการสำคัญให้กับทีมชาติสวีเดนมาแล้ว ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีในครั้งนี้นั่นเองนะ ไม่แต่ว่างานนี้นะผมก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมลุ้นกันนะฮะว่าเอริค คาห์ลนั้นจะมาไทยได้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงอาเธอร์ปาปาสเปิดใจหมดเปลือกสาเหตุที่บุรีรัมย์เอาชนะทีมจากทางออสเตรเลียไม่ได้นะ โดยอาเธอร์ปาปาสเปิดใจนะฮะปาปาสเซ็งยังแก้ไม่ตกประสาทสายฟ้าพื้นที่สุดท้ายไม่คมในเกมพ่ายเมลเบิร์นซิตี้ เอฟ ซี ในศึกลูกหนัง เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสาม นะโดยกันนี้ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะเปิดบ้านพ่ายเมลเบิร์นซิตี้ เอฟ ซี จากเอลีกออสเตรเลียไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง ซึ่งอาเธอร์ปาปาสหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์เปิดเผยถึงสาเหตุที่แพ้คารังสายฟ้านะว่าเกมนี้เรามีโอกาสในการทำเกมบุกเยอะมากแต่เราเองนั้นยังมีปัญหาเรื่องของการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายเช่นเดิมเราเตรียมแผนมาเพื่อจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ตั้งแต่ตอนแรกแล้วเพื่อหวังที่จะทำประตูให้ได้ก่อนแต่อย่างที่บอกไปนะครับในพื้นที่สุดท้ายเรายังคงยกระดับแล้วก็สร้างความจังหวะเนี่ยในการจบสกอร์ยังไม่ได้เลยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของบุรีรัมย์นั้นมีคิวเปิดบ้านทำศึกบิ๊กแมตช์ฟุตบอลไฮรักบริโวไทยลีก องพันยี่สิบสาม พบกับ บี จี ปทุมในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม คิกออฟกันเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาได้ยังไงลุงเนวินโพสต์ข้อความหลังบุรีรัมย์แพ้คารังปราสาทสายฟ้าสี่นัดติดไม่ชนะใครเลยนะโดยลุงเนวินที่ชอบได้โพสต์ข้อความหลังที่บุรีรัมย์พ่ายคารังปราสาทสายฟ้าสี่นัดและไม่ชนะใครซึ่งงานนี้บุรีรัมย์นะฮะพลาดท่าพ่ายคาบ้านให้กับทางเมลเบิร์นซิตี้ทีมแชมป์จากทางออสเตรเลียไปศูนย์ต่อสองโดยเกมนี้เจ้าถิ่นบุรีรัมย์นั้นมีโอกาสลุ้นจบสกอร์ยิงตรงกรอบเพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้นส่งผลให้บุรีรัมย์เนี่ยสี่นัดหลังสุดไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยแพ้ไปสองเสมอไปสองซึ่งเพจลุงเนวินชิดชอบก็ได้โพสต์ข้อความถึงสถานการณ์ของทีมโดยเขาระบุนะว่าขอบคุณทุกคนมาสู้ด้วยกันยังมีโอกาสให้สู้เราจะสู้สุดหัวใจนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยของเรากันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ สะเทือนแชมป์ฮ่องกงบทสรุปทรูแบงคอกตัวแทนประเทศไทยพบคิดทีเอสซีนะโดยกันที่ทางทรูแบงคอกนะฮะทีมตัวแทนจากประเทศไทยบุกเยือนทีมคิดทีเอสซีทีมแกร่งดีกรีแชมป์ลีกฮ่องกงโดยการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามทรูแบงคอกอยู่กลุ่ม F ร่วมสายกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ไลออนซิตี้เซเลอร์แล้วก็คิดทีเอสซีโดยทรูแบงคอกเนี่ยไทยนั้นพบกับทางคิชชีเอสซีจากฮ่องกงการแข่งขันณฮ่องกงสเตเดียมวันพุธที่ผ่านมาเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง ทู Sport ทู นะฮะโดยงานนี้ผลปรากฏว่าทรูแบงคอกเนี่ยทีมตัวแทนจากประเทศไทยบุกไปเอาชนะทางคิชชีเอสซีทีมแกร่งดีกรีฮ่องกงไปถึงสองต่อหนึ่งโดยเจ้าถิ่นคิชชีเอสซีได้ประตูขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นาทีที่เจ็ดนะฮะจากทางแจนเจอร์จากนั้นเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกช่วงทดเวลาสี่นาทีรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกนารุกดีกรีทีมชาติไทยยิงให้ทรูแบงคอกตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งและจบครึ่งแรกทั้งสองทีมเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งเข้าสู่ครึ่งหลังได้เพียงแค่ทรูแบงคอกมาได้ประตูพลิกขึ้นนำสองต่อหนึ่งนะฮะเป็นประตูชัยของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะโอ้โหเป็นว่างานนี้นะครับถือว่าทำเต็มที่สโมสรไทยใครว่าไม่เก่งนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงชบาแก้วลงซ้อมมือสุดท้ายด้านพิชธิดาชี้ต้องเล่นให้ละเอียดในศึกปรีโอลิมปิกนะโดยช้างพิชธิดามโนวังนะฮะกองหลังทัพชบาแก้วเผยความพร้อมดวลเกาหลีใต้คัดปรีโอลิมปิกนัดแรกในครั้งนี้โดยฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนทำการแข่งขันเกมแรกของฟุตบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบสองพบกับเกาหลีใต้ซึ่งก่อนการฝึกซ้อมพิชธิดามโนวังกองกลางชบาแก้วกล่าวเลยนะว่าความพร้อมของเราสำหรับเกมแรกในวันพรุ่งนี้ที่เราจะต้องเจอกับเกาหลีใต้ซึ่งเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งกว่าเราแต่ทีมของเราตอนนี้นั้นค่อนข้างจะพร้อมแล้วสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ สิ่งที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของทักษะส่วนตัวและเกมรุกจากด้านข้างของเขาที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของเกาหลีใต้พรุ่งนี้เราจะพยายามเก็บทุกรายละเอียดเพื่อสร้างเกมที่ดีของเราในวันพรุ่งนี้ฝากแฟนบอลติดตามเชียร์และก็ให้กำลังใจพวกเราผ่านช่อง เอ เอส Play ด้วยนะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยโดยสำหรับนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทางเกาหลีใต้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยที่เซียเหมินเอเกรตสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอส Play ในครั้งนี้ใครเป็นแฟนพวกเขาฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยหญิงกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ทีมฟุตบอลหญิงไทยซ้อมส่งท้ายก่อนจะดวลเกาหลีใต้ คัดโอลิมปิกเกมนัดที่สองในครั้งนี้ โดยชบาแก้วนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะฮะซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนที่จะวัดกับเกาหลีใต้ขณะที่พิชธิดามโนวังยันทีมต้องเล่นให้ละเอียดเพื่อจะปิดจุดแข็งของคู่แข่งให้จงได้ โดยความเคลื่อนไหวนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนทำการแข่งขันเกมแรกของฟุตบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบสองพบกับเกาหลีใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยโดยการฝึกซ้อมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีก็แล้วเสร็จนะฮะโดยเน้นไปที่เกมรุกและก็เกมรับเป็นหลักนะโดยงานนี้ทางด้านของการฝึกซ้อมพิชธิดามโนวังกองกลางชบาแก้วกล่าวเลยนะว่าความพร้อมของเราสำหรับเกมแรกในวันพรุ่งนี้ที่เราจะต้องเจอกับเกาหลีใต้เป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งกว่าเราแต่ทีมของเราในตอนนี้ค่อนข้างจะพร้อมสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้นะคะโดยสิ่งที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของทักษะส่วนตัวและเกมรุกจากด้านข้างของเขาที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของเกาหลีใต้พรุ่งนี้เราจะพยายามเก็บทุกรายละเอียดเพื่อจะสร้างเกมที่ดีของเราในวันพรุ่งนี้ฝากแฟนบอลติดตามเชียร์และให้กำลังใจพวกเราผ่านทางช่อง เอ เอส Play ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยด้วยนะคะสำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทางเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยที่ซิเหมินเอเกรตสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอส Play เวลาบ่ายสองนี้เตรียมรับชมพวกเขากันนั่นครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงกาม่ายกนิ้วให้สีโรจน์กำลังฮอตในเกมลุกจังเด่นจังหวะจ่ายสุดคมเลยนะโดยอเล็กซานเดอร์กาม่ากุนซือใหญ่ลำพูนวอริเออร์ที่เล่นลีกสูงสุดเป็นซีซั่นที่สองติดต่อกันแต่ว่าซีซั่นนี้ดูเหมือนต้องเจอความยากลำบากเลยนะอยู่อันดับสุดท้ายจนถูกมองว่ามีโอกาสตกชั้นสูงออกมากล่าวชมลูกทีมทุกคนในทีมที่สู้กันสุดใจแบบทุกๆเกมบอกหากไม่ถอดใจกันแบบนี้ให้ลืมเรื่องตกชั้นไปได้เลย กามากุนซือสุดยอดฝีมือผู้มากประสบการณ์พาทีมคว้าแชมป์ในไทยมาแล้วแทบทุกรายการต้องเจอกับความยากลำบากบทพิสูจน์ในการทำทีมราชันโคขาวที่รังบวยขณะนี้จาก แปด เกมที่ชนะไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หก โดยล่าสุดนั้นบุกไปแพ้การท่าเรือ สองต่อสาม กามาก็ออกมาพูดถึงทีมนะว่าเขาพอใจกับผลงานของนักเตะทุกคนในทีมโดยเฉพาะเรื่องของอาหัวใจที่แข็งแกร่งสู้ยิบตาแม้จะตามหลังก็ตามทีหากทุกคนเล่นกันแบบนี้เขาเชื่อมั่นว่าทีมลำพูนจะไม่ตกชั้นอย่างแน่นอนนะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ